ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับสำหรับคนที่ติดตามแล้วก็ติดตามรับชมนะครับทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทาง TikTok นะครับก็ก่อนหน้านี้นะครับเราเจอกันในภาษาไทยกลางมาหลายครั้งแล้วครับวันนี้ก็เริ่มไม่ไหวแล้วอึดอัดครับพูดไม่ค่อยจะทันก็ขอเป็นภาษาพื้นบ้านของบ้านเรานะครับใครที่ฟังเข้าใจก็ขอบคุณครับถ้าใครที่ฟังไม่เข้าใจก็เดี๋ยวจะมีซับให้ครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับบักหนึ่งเองก็มีมาฝากพี่กันสามคู่ด้วยกันนะครับเพราะว่าบอลมันเหลือไม่ค่อยเยอะแล้วครับมันจะเหลือพอที่จะจับมายิบยกมาคุยกันได้ก็เหลือคู่ใหญ่ๆแค่สามคู่นะครับลีกที่พี่ๆน่าจะพอรู้จักกันนะครับ แล้วก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกันนะครับอ่าบักหนึ่งก็ขอกำลังใจจากพี่ๆสักคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บักหนึ่งได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือกำลังใจจากพี่ๆในกลุ่มนะครับทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ และก็ต้องขอยินดีครับพี่ๆในกลุ่มนะครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับทางทีมงานของบักหนึ่งเองนะครับก็พาพี่ๆไปจนถึงฝั่งฝันกันทุกคนเลยนะครับ และถ้าหากพี่ท่านใดนะครับมีความสนใจนะครับสนอกสนใจอยากจะเข้ามาร่วมกิจกรรมในกลุ่มก็เราก็ได้นะครับแอดไลน์มาได้เลยครับที่ไลน์แอด ที ดี อี ดี เอ็น โอ แล้วก็เลขหนึ่งนะครับหรือว่าไลน์แอด ที เด็ดโน หนึ่งนะครับแอดกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่น้องเอาละครับเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้บักหนึ่งจับมาสามคู่จะมีคู่อะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากคู่แรกนะครับบักหนึ่งเอาคู่ซัสซาโลนะครับเปิดบ้านพบกับฟิออเรนติน่านะครับแล้วก็คู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ที่สองบักหนึ่งเอาคู่ระหว่างเดอรี่ซิตี้นะครับเปิดบ้านพบกับเชลบอนครับแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับของค่ำคืนนี้หรือว่าของวันนี้นะครับนั่นก็คือคู่ระหว่างเบรดบิทนะครับเปิดบ้านพบกับไวกิงเกอร์เรยาวิกครับว่าแล้วเราก็มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเป็นคู่ระหว่างซัสโซโลนะครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านฟิออเรนติน่าครับสำหรับบอลคู่นี้นะครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างซัสโซโลนะครับอยู่อันดับที่สิบสามของตารางนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างฟิออเรนติน่านะครับอยู่อันดับที่เก้าของตารางว่าไปแล้วเรากลับมาเริ่มกันเลยนะครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างซัสโซโลนะครับพวกเขาลงเล่นไปสามสิบเจ็ดนัดนะครับชนะไปสิบสองเสมอไปเก้าแพ้ไปสิบหกนะครับและลูกได้เสียนะครับพวกเขาได้สี่สิบหก ได้สี่สิบหกลูกนะครับเสียไปห้าสิบแปดมีสี่สิบห้าแต้มครับสำหรับทีมเยือนอย่างฟิออเรนติน่านะครับพวกเขาเองก็เล่นไปสามสิบเจ็ดนัดเหมือนกันนะครับพวกเขาทำผลงานไปได้นะครับชนะไปสิบเอ็ด เอ่อ สิบสี่ครั้งนะครับเสมอสิบเอ็ดแพ้สิบสองนะครับได้ห้าสิบเสียสี่สิบสองนะครับมีห้าสิบสามแต้มครับสำหรับบอลคู่นี้นะครับเป็นบอลจากอ่าลีกอิตาลีนะครับกัลโช่ซีรี่อานะครับ ซึ่งนัดนี้เป็นนัดที่สามสิบเจ็ดของทั้งคู่บักหนึ่งเองก็ยังไม่ได้ไปดูเลยนะครับว่านี่จะเป็นนัดสุดท้ายหรือว่าเป็นนัดรองสุดท้ายของพวกเขานะครับเดี๋ยวบักหนึ่งจะไปหาข้อมูลให้อีกทีนะครับอื อ้อสรุปครับว่านัดนี้เป็นนัดรองสุดท้ายครับพวกเขายังเหลืออีกนัดหนึ่งครับนัดสุดท้ายซึ่งเป็นนัดที่สามสิบแปดนะครับเราจะมาเริ่มวิเคราะห์กันนะครับเริ่มจากผลงานในเกมลีกของทั้งสองทีมนะครับ สิบนัดล่าสุดนะครับดูว่าทั้งสองทีมนะมีสถิติเป็นยังไงเราก็มาเริ่มจากทางด้านเจ้าบ้านนะครับ อย่างซัสโซโลนะครับว่าผลงานสิบนัดล่าสุดของพวกเขานะครับพวกเขาชนะไปได้แค่สองนัดนะครับเสมอไปสามและแพ้ไปห้านัดครับ และห้านัดสุดท้ายของพวกเขานะครับห้านัดล่าสุดของพวกเขาพวกเขายังไม่ชนะใครเลยครับทำได้ดีที่สุดแค่เพียงเสมอไปสองครั้งนะครับสองครั้งที่เขาเสมอนะครับ เป็นครั้งที่เปิดบ้านครับ ต้อนรับโบโลญญานะครับพวกเขาเสมอกับโบโลญญาไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นนัดสุดท้ายนะครับนัดล่าสุดนะครับก่อนจะมาถึงนัดนี้นะครับพวกเขาออกไปเยือนทางด้านซามโดเรียนะครับพวกเขาเสมอกับทางด้านซามโดเรียไปสองประตูต่อสองครับเอาเรามาว่ากันต่อนะครับในเรื่องผลงานเกมเหย้าของพวกเขานะครับ มาดูผลงานเกมเหย้าของทางด้านซาซาโลนะครับ อืมผลงานการเล่นในบ้านของทางด้านซาซาโลนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ถึงห้านัดนะครับเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสามนัดครับ ซึ่งหกนัดก่อนหน้านี้นะครับพวกเขายังไม่แพ้ใครนะครับเพิ่งมาสะดุดเอานัดสุดท้ายนะครับที่เปิดบ้านแพ้กับทางด้านมอนซ่านะครับไปสองประตูต่อหนึ่งครับก็ถือว่าผลงานในบ้านของทางด้านเจ้าบ้านอย่างซาซาโลนะครับก็ ดุดันหนาดูคือกันครับเพราะว่าเกมในบ้านของพวกเขา อ่าแพ้สัดส่วนน้อยนะครับส่วนใหญ่นักไปทางด้านชนะก็เสมอครับเอาเรามาดูกันต่อนะครับทางเรื่องอ่าผลกำไรผลขาดทุนนะครับของทางด้านเจ้าบ้านนะครับ อ่าสำหรับเกมในบ้านพวกเขานะครับดูว่าพวกเขาทำกำไรหรือว่าขาดทุนมากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับเกมในบ้านของพวกเขานะครับที่เปิดบ้านต้อนรับหลายๆทีมนะครับที่ผ่านมาสิบนัดนะครับพวกเขาพวกเขาเองทำกำไรไปได้สี่นัดครับแล้วก็ทำกำไรครึ่งหนึ่งไปได้หนึ่งนัด เสมอทุนไปหนึ่งนัดขาดทุนไปสามนัดนะครับแล้วก็ขาดทุนครึ่งหนึ่งไปหนึ่งนัดครับ แต่ว่านะครับสองนัดล่าสุดนะครับพวกเขายังทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนะครับทำให้พี่ๆนักลงทุนทั้งหลายนะครับขาดทุนกันไปนะครับทั้งสองนัดที่ผ่านมาครับเอาเรามาต่อกันต่อนะครับกะทางด้านผลงานทีมเยือนนะครับ ของทางด้านฟิออเรนติน่านะครับทีมเยือนในเกมลีกของพวกเขานะครับสิบนัดล่าสุดนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผลงานสิบนัดล่าสุดของพวกเขาเป็นยังไงกัน ผลงานทางด้านทีมเยือนอย่างฟิออเรนติน่านะครับอ่าผลงานพวกเขาก็ไม่ใช่น่าเกลียดไม่ขี้เลี้ยวขี้เลนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่นัดนะครับเสมอไปสามแล้วก็แพ้ไปสามนัดครับและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับสามนัดสุดท้ายนะครับของพวกเขาพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยครับเริ่มจากเปิดบ้านเอาชนะทางด้านอูดินิเซ่ไปนะครับสองประตูต่อศูนย์ แล้วก็ออกไปเยือนทางด้านโตริโน่นะครับไปเสมอได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็นัดล่าสุดนะครับพวกเขาเปิดบ้านเจอกับทางด้าน เอ เอส โรม่านะครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะ เอ เอส โรม่าไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับเราก็จะมาดูกันต่อนะครับในผลงานของทางด้านเกมเยือนนะครับของทางด้านทีมฟิออเรนติน่านะครับดูว่าเกมเยือนพวกเขานั่นเป็นยังไงครับดุดันเหนียวแน่นไหมนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดสถิติดูกันครับผลงานของพวกเขานะครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงสามนัดนะครับเสมอไปสามแล้วก็แพ้ไปสี่นัดครับก็ดูเหมือนว่าผลงานพวกเขาจะดีนะครับแต่ว่าช่วงหลังนะครับสี่เกมสุดท้ายพวกเขามาสะดุดนะครับอ่าพวกเขาออกไปเยือนทางด้านมอนซ่านะครับ ไปแพ้กับทางด้านมอนซ่านะครับสามประตูต่อสองนะครับแล้วก็ออกไปเยือนทางด้านซาแลนิตาน่านะครับเสมอทางด้านซาแลนิตาน่านะครับ สามสาม นะครับแล้วก็ออกไปเยือนทางด้านนาโปลีนะครับ อ่าแพ้นาโปลีศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็นัดสุดท้ายล่าสุดนะครับพวกเขา ออกไปเยือนทางด้านโตริโน่ครับพวกเขาเสมอกับโตริโน่ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับก็ดูๆแล้วนะครับผลงานสี่นัดล่าสุดของพวกเขานี่จะสะดุดคักโพดนะครับมันก็ไม่ไหวนะครับถ้าสะดุดขนาดนี้ ผมก็รู้นะครับในใจพี่ๆหลายคนก็จะรอนั่งเชียร์ทางฟิออนะครับรอที่จะฟังว่าอ่าผลผลสรุปแล้วมันเป็นยังไงนะครับสรุปแล้วนะครับอันนี้แค่คร่าวๆนะครับสี่นัดล่าสุดไม่ได้จะดีเลยนะครับสะดุดเป็นอะไรไปเลยครับเอาละครับแล้วก็มาถึง เรื่องสถิติสำคัญที่สุดนะครับที่เราจะต้องพลาดไม่ได้นะครับนั่นก็คือสถิติ head to head นะครับที่ทั้งคู่เคยเจอกันมานะครับสิบนัดล่าสุดนะครับในในเกมลีกนะครับเอาละครับผลงานสิบนัดนะครับที่ทั้งคู่เคยเจอกันนะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างซัสซาโลนะครับเอาชนะไปได้ห้านัดนะครับเสมอไปสามแล้วก็แพ้ไปสองนัดครับ แล้วก็เป็นนัดสุดท้ายนะครับที่เจอกันนะครับเป็นทางด้านอ่าซัสซาโลนะครับออกไปเยือนทางด้านฟิออเรนติน่านะครับ โดนฟิออเรนติน่ากดคาบ้านนะครับสองประตูต่อหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อกับสถิติอันสุดท้ายนะครับสถิติอันนี้นะครับเราจะพลาดไม่ได้เลยครับว่ามันจะเป็นตัววัดนะครับว่าเราจะเล่นเราจะเชียร์ทีมไหนได้นะครับเอาละครับพี่น้องนั่นก็คือสถิติครับ เกมเหย้าในบ้านนะครับเกมในบ้านของทางด้านซาสซโลนะครับที่เปิดบ้านเจอกับทางด้านฟิออเรนติน่านะครับสิบนัดล่าสุดนะครับเราจะมาดูครับว่าเป็นยังไงสถิติที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเอาคู่นี้นะครับมันเคยเจอกันมาแค่เก้าครั้งนะครับที่มันเคยได้ได้เจอกันมานะครับเป็นของทางด้านนะซาซาโลนะครับเคยเปิดบ้านเจอกับทางด้านฟิออเรนติน่านะครับมีแค่เก้านัดนะครับเก้านัดที่ผ่านมานะครับเป็นทางด้านซาสโซโลนะครับเอาชนะไปได้แค่สามครั้งนะครับ เสมอไปสามแล้วก็แพ้ไปสามครับ และสองนัดสุดท้ายนะครับที่ทางด้านซาซาโลเปิดบ้านนะครับซาซาโลเอาชนะไปได้สองนัดสุดท้ายนะครับเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็นัดสุดท้ายนะครับชนะไปได้ด้วยด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ สุดท้ายนะครับเรามาดูกันที่ผลกำไรผลขาดทุนนะครับของทางด้านเจ้าบ้านซาสโซโลนะครับที่เคยเปิดบ้านเจอกับฟิออนะครับเราจะมาดูกันว่าพวกเขาทำกำไรได้มากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งผลงานของทางด้านซาสโซโลนะครับที่เปิดบ้านนะครับพวกเขาสามารถทำกำไรให้ทางด้านพี่ๆนะครับสายสายนักลงทุนนะครับทำกำไรไปถึงห้าเกมนะครับเสมอตัวไปหนึ่งเกมนะครับแพ้ไปสองเกมนะครับก็คือขาดทุนไปสองเกมแล้วก็ขาดทุนครึ่งนึงไปไปหนึ่งเกมนะครับและที่สำคัญนะครับน่าสนใจที่สุดนะครับ คือสามเกมสุดท้ายนะครับทางด้านฟิอ่าทางด้านซาโซโลนะครับสามารถทำกำไรให้พี่ๆได้สามนัดติดต่อกันมาแล้วนะครับสำหรับเกมในบ้านที่เจอกับฟิออครับและสุดท้ายนี้นะครับเรามาดูกันทางด้านเรทราคานะครับ เรทราคาคู่นี้นะครับเปิดอยู่ที่ราคาเสมอนะครับ แต่ว่าดูๆแล้วนะครับอ่าราคามันจะหน้ามันจะไหลเอ็นเอียงไปทางเจ้าบ้านนิดนึงนะครับก็พอจะได้รุ่นอยู่นะครับทางด้านเจ้าบ้านนะครับ ส่วนเรื่องราคาสูงต่ำนะครับสกอร์สูงต่ำเต็มเวลานะครับอ่าเปิดอยู่ที่ราคาสามลูกควบสามลูกครึ่งครับส่วนเรทราคาสกอร์สูงต่ำครึ่งแรกนะครับเปิดอยู่ที่อ่าลูกควบลูกครึ่งครับ นั่นแล้วจบไปแล้วนะครับสำหรับคู่แรก ที่บักหนึ่งยิบมาให้นะครับคู่แรกพี่ๆคิดว่ายังไงครับจะเชียร์ทีมไหน แต่คู่นี้นะครับในใจบักหนึ่งเองเลยนะครับบักหนึ่งเลือกเชียร์ไปทางเจ้าบ้านนะครับอย่างซาซูโอโลนะครับแล้วก็เลือกเชียร์ทางด้านสกอร์สูงครับคู่นี้บักหนึ่งคิดว่าสามลูกมีแน่ๆครับ เรามาต่อกันเลยนะครับกับคู่ที่สองนะครับเป็นทางด้านไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับอย่าหาว่ามีแต่ลีกอังกฤษเลยครับที่จะเป็นพรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์ก็เป็นพรีเมียร์ลีกกันนะครับแต่เป็นพรีเมียร์ลีกของไอร์แลนด์กันนะครับอ่าจะเป็นคู่ระหว่างเดอรี่ซิตี้นะครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านเชลบอนครับบอลคู่นี้นะครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างเดอรี่ซิตี้นะครับอยู่อันดับหนึ่งของตารางครับลงแข่งสิบแปดนัดชนะสิบนะครับเสมอสี่แพ้ไปสี่ ลูกได้เสียนะครับได้ไปยี่สิบเจ็ดนะครับเสียไปสิบสองมีสามสิบสี่แต้มครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างด้านทางด้านเชลบอนนะครับพวกเขาอยู่อันดับหกของตารางนะครับลงแข่งไปสิบเจ็ดนัดนะครับชนะไปหกเสมอไปเจ็ดแพ้ไปสี่นะครับลูกได้เสียนะครับพวกเขาได้สิบหกเสียไปสิบเอ็ดนะครับมียี่สิบห้าแต้มครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดวิเคราะห์บอลคู่นี้กันนะครับว่าสถิติของทั้งคู่นั้นเป็นยังไงนะครับเริ่มจากสถิติอ่าเกมในในลีกของพวกเขานะครับสิบนัดล่าสุดนะครับ เริ่มจากทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างเดอรี่ซิตี้นะครับผลงานในลีกของพวกเขาสิบนัดล่าสุดนะครับถือว่าสวยงามเลยครับพวกเขาทำทำได้ดีมากครับเก็บชัยชนะไปได้ถึงหกนัดนะครับเสมอหนึ่งและแพ้ไปสามนะครับซึ่งมาสะดุดแพ้นัดสุดท้ายนะครับออกไปเยือนทางด้านสลิโกโลเวอร์นะครับแพ้สลิโกโลเวอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเราจะมาดูกันต่อเลยนะครับในทางด้านผลงานเกมในบ้านนะครับของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเดอรี่ซิตี้นะครับ เราจะมาดูกันนะครับสิบนัดของเขานะครับเกมในบ้านของพวกเขาพวกเขามีผลงานเป็นยังไงครับผลงานเกมในบ้านของทางด้านเดอรี่ซิตี้นะครับสิบนัดที่ผ่านมาพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้สี่นัดนะครับเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสี่นัดครับ และสองนัดสุดท้ายนะครับพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะสองนัดติดนะครับโดยเปิดบ้านเอาชนะทางด้านดันดาร์กนะครับสามประตูต่อศูนย์ และนัดสุดท้ายนะครับเปิดบ้านเอาชนะทางด้าน ยู ซี ดับลินนะครับไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับก็ดูดูแล้วผลงานในบ้านของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเดอร์รี่ซิตี้นะครับก็สมควรแล้วนะครับที่ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับหนึ่งของตารางนะครับก็ไม่น่าแปลกใจนะครับเพราะว่าเกมของเขาในบ้านพวกเขาไม่ค่อยจะสะดุดสักเท่าไหร่นะครับ แล้วเรามาดูต่อกันที่เรื่องอ่าผลกำไรขาดทุนนะครับของทางด้านเจ้าบ้านนะครับ พวกเขาทำกำไรให้ทางด้านพี่ๆนักลงทุนไปได้สี่นัดนะครับแล้วก็ขาดทุนไปหกนัดครับ ก็ถือว่าทางด้านทีมเจ้าบ้านนี่ก็ทำกำไรได้พอสมควรอยู่นะครับแต่ว่านะครับแต่ว่า สองนัดสุดท้ายนะครับพวกเขาทำกำไรติดต่อกันสองนัดติดกันแล้วครับเอาละครับเรามาดูกันต่อเลยนะครับการทางด้านผลงานทีมเยือนนะครับ มาดูทางด้านผลงานทีมเยือนนะครับสิบนัดล่าสุดของทางด้านเชลบอนนะครับผลงานของพวกเขานะครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้สองนะครับ เสมอไปห้านะครับแล้วก็แพ้ไปสามนัดนะครับและหกนัดสุดท้ายนะครับพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับในเกมเยือนนะครับพวกเขาสามารถเอาชนะไปได้เพียงสองเกมนะครับในหกนัดล่าสุดนะครับที่เหลือพวกเขาเสมอหมดเลยครับแล้วก็นัดสุดท้ายนะครับพวกเขาออกไปเยือนทางด้านโบฮีเมียนนะครับพวกเขาไปเสมอกับทางด้านโบฮีเมียนศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับมาดูกันต่อนะครับในเรื่องอ่าผลกำไรผลขาดทุนนะครับของทางด้านเกมเยือนของเชลบอนนะครับพวกเขาเองนะครับสามารถทำกำไรให้พี่ๆนักลงทุนได้สี่เกมนะครับในสิบเกมล่าสุดนะครับทำกำไรไปสี่เกมนะครับแล้วก็ทำกำไรครึ่งหนึ่งไปเกมนึงนะครับเสมอตัวไปหนึ่งเกมนะครับแล้วก็ขาดทุนไปสี่เกมครับแล้วก็สองนัดสุดท้ายนะครับพวกเขายังไม่ทำให้พี่ๆขาดทุนเลยครับพวกเขาทำกำไรให้พี่ๆสองนัดติดมาแล้วครับเรามาดูกันต่อเลยนะครับการทางเรื่องอ่าผลงานนะครับ head to head นะครับที่ทั้งคู่เจอกันผลงาน head to head ที่เจอกันนะครับเป็นทางด้านเดอร์รี่ซิตี้นะครับเอาชนะไปได้ถึงหกนัดนะครับเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสองนัดครับก็ดูแค่ผลงาน head to head นะครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างเดอร์รี่ซิตี้นะครับก็ขี่ไปขนาดนั้นแล้วครับแล้วสุดท้ายนะครับเรามาดูกันที่ผลงานเกมในบ้านครับของทางด้านเดอร์รี่ซิตี้นะครับที่พวกเขาเคยเจอกับเชลบอนนะครับสิบนัดล่าสุดนะครับในเกมลีกของพวกเขานะครับเราจะมาดูกันนะครับสิบนัดที่เปิดบ้านเจอกับเชลบอนพวกเขาจะมีสถิติเป็นยังไงที่เคยเปิดบ้านเจอกับเชลบอนนะครับพวกเขานะครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงห้านัดนะครับเสมอไปสามนัดแล้วก็แพ้ไปสองนัดครับส่วนสองเกมสุดท้ายนะครับที่เคยเจอกันมานะครับที่ทางด้านเดอรี่เปิดบ้านเจอกับเชลบอนมานะครับสองเกมสุดท้ายนะครับพวกเขาสะดุดแพ้ให้เชลบอนไปนะครับ สองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็นัดสุดท้ายที่เจอกันนะครับก็พวกเขาเสมอกับทางด้านเชลบอนไปได้นะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสุดท้ายนะครับเรามาดูทางด้านผลกำไรขาดทุนนะครับที่ทางด้านเดอรี่ซิตี้นะครับเปิดบ้านเจอกับเชลบอนนะครับ พวกเขาสามารถทำกำไรให้ทางด้านนักลงทุนนะครับให้พี่ๆนักลงทุนไปถึงห้าเกมนะครับแล้วก็เสมอตัวไปหนึ่งเกมนะครับแล้วก็ขาดทุนไปสามเกมแล้วก็ขาดทุนครึ่งหนึ่งไปหนึ่งเกมครับส่วนสองเกมสุดท้ายนะครับพวกเขาไม่ได้ทำกำไรครับพวกเขาขาดทุนไปนะครับสองเกมสุดท้ายนะครับพาพี่ๆนักลงทุนขาดทุนกันสองเกมติดแล้วครับก็ฟังจากประวัติแล้วก็ดูจากประวัตินะครับจากสถิติทั้งคู่นะครับพี่ๆนะครับคิดว่ายังไงคิดว่าจะอยู่ทีมไหนครับจะเชียร์ทีมไหนจะเชียร์เจ้าบ้านอย่างเดอรี่หรือว่าจะเชียร์ทีมเยือนอย่างเชลบอนครับแต่ถ้าพวกแกยังตัดสินใจไม่ได้นะครับเดี๋ยวฉันจะมาเปิดเรทราคาให้ดูครับสำหรับบอลคู่นี้นะครับเรทราคาเปิดอยู่ทางด้านเจ้าบ้านนะครับเปิดอยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกครับ สกอร์สูงต่ำเต็มเวลานะครับก็เปิดอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคาสูงต่ำครึ่งแรกนะครับก็เปิดอยู่ที่ครึ่งควบลูกครับเป็นยังไงกันบ้างครับได้ยินราคาไปแล้วนะครับได้ยินเรทราคาไปแล้วพี่ๆรู้สึกว่ายังไงครับมันต่อเยอะไปหรือเปล่าหรือว่ามันต่อพอดีแล้วนะครับครึ่งควบลูกนะครับสำหรับบักหนึ่งเองนะครับมองว่ามันไม่น่าจะแพงไปนะครับสำหรับทีมอันดับหนึ่งของตารางนะครับ แล้วก็ยิ่งตอนนี้นะครับรู้สึกว่าฟอร์มของพวกเขาก็กำลังจะดีขึ้นอยู่เรื่อยๆครับตอนนี้คู่นี้นะครับ บักหนึ่งขอกัดฟันเชียร์อยู่กับเจ้าบ้านนะครับอยู่ทางด้านเจ้าบ้านนะครับถึงจะเป็นราคาเป็นเรทมาครึ่งควบลูกนะครับบักหนึ่งก็คิดว่าไหวครับคิดว่าเขาไหวส่วนทางด้านพี่ๆคิดว่ายังไงนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ บอกกันได้นะครับว่าคู่นี้มันน่าจะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นนะครับ บักหนึ่งก็อยากจะรับความคิดเห็นจากคนอื่นมั่งนะครับ เอาละครับบักหนึ่งก็พาพี่ๆมาจนถึงคู่สุดท้ายแล้วนะครับคู่ที่สามของเรานะครับคู่นี้นะครับเป็นทางด้านเบรดาบิทนะครับเปิดบ้านเจอกับไวกิงเกอร์เรยาวิกครับสำหรับบอลคู่นี้นะครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างเบรดาบิทนะครับพวกเขาอยู่อันดับที่สามของตารางนะครับลงแข่งไปแล้วสิบนัดนะครับชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับ ลูกได้เสียนะครับพวกเขาได้สิบเก้าเสียไปสิบเอ็ดมียี่สิบสองแต้มครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับ พวกเขาอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางนะครับนั่นก็คือทีมไวกิงเกอร์เรยาวิทนะครับพวกเขาลงเล่นไปแล้วสิบนัดเหมือนกันนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้เก้านัดยังไม่เสมอใครนะครับแพ้ไปหนึ่งนะครับ ลูกได้เสียนะครับพวกเขาได้ยี่สิบสามเสียไปห้านะครับมียี่สิบเจ็ดแต้มเอาละครับเราจะมาเริ่มเปิดวิเคราะห์บอลคู่นี้กันนะครับเริ่มจากสถิตินะครับสิบเกมล่าสุดของพวกเขาในเกมลีกนะครับเริ่มจากทางด้านเจ้าบ้านอย่างเบดาบิทนะครับสิบเกมของพวกเขานะครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงเจ็ดนัดนะครับเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปสองนัดครับแล้วก็เจ็ดนัดสุดท้ายนะครับพวกเขายังไม่แพ้ใครนะครับติดต่อกันมาเจ็ดนัดแล้วครับเริ่มจากพวกเขาเปิดบ้านเจอกับทางด้านเฟรมเรยวิทนะครับชนะไปได้ห้าประตูต่อสี่ครับออกไปเยือนทางด้านเซนจานานนะครับกาดาแบเอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็ออกไปเยือนทางด้านฟิลเคียนะครับชนะฟิลเคียไปได้สองประตูต่อหนึ่งคือกันครับ แล้วก็ออกไปเจอทางด้าน เค อาร์ เรยาวิทนะครับชนะ เค อาร์ ไปได้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็เปิดบ้านเจอกับ เค เอ นะครับอดูเรยี่นะครับชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์แล้วก็เปิดบ้านเจอกับวาลูนะครับวาลูเรยาวิทนะครับเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็นัดสุดท้ายพวกเขาฝืดไปนิดนึงนะครับพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับทางด้านเบเดบิทไปนะครับ โอ้ยไม่ใช่พูดผิดครับพวกเขาออกไปเยือนทางด้านอ่าเคฟวะเคฟลาวิทนะครับพวกเขาเสมอกันทางด้านเคฟลาวิทไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับอันนี้ก็ต้องขออภัยพี่ๆทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าทีมของลีกนี่นะครับบอลของลีกนี่ชื่อทีมแต่ละทีมเรียกยากจริงๆครับ ผมก็พยายามนั่งแกะคำนั่งพยายามนั่งเรียงคำนะครับพักนึงนะครับกว่าจะได้ชื่อทีมนะครับยังไงบักหนึ่งก็ขออภัยในความผิดพลาดด้วยนะครับเรามาต่อกันที่ผลงานในบ้านของพวกเขานะครับสิบนัดล่าสุดนะครับในเกมลีกพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงแปดนัดครับแล้วก็แพ้ไปเพียงสองนัดและที่สำคัญนะครับสามนัดล่าสุดนะครับพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยครับพวกเขายังเปิดบ้านเอาชนะมาได้เรื่อยๆครับเริ่มจากเอาชนะทางด้านเฟมเรจาวิทนะครับห้าประตูต่อสี่ครับและเปิดบ้านเจอกับ เค เอ อาคูเลยี่นะครับ ชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เปิดบ้านนัดสุดท้ายนะครับก่อนจะมาเล่นเม็ดนี้นะครับเปิดบ้านเจอกับวาลูเรยวิทนะครับเอาชนะวาลูไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสุดท้ายเรามาดูกันที่เรื่องอ่าผลกำไรขาดทุนนะครับของทางด้านเบดาบิทนะครับเจ้าบ้านที่เปิดบ้านเจอกับทีมในลีกนะครับสิบนัดล่าสุดนะครับ อ่าพวกเขาทำกำไรไปได้ถึงห้านัดนะครับ แล้วก็ทำกำไรครึ่งนึงไปหนึ่งนัดแล้วก็ขาดทุนไปสามนัดครับและสองนัดสุดท้ายนะครับ พวกเขาทำกำไรให้พี่ๆนักลงทุนสองนัดติดแล้วครับถึงว่าถึงแม้ว่านัดสุดท้ายนะครับพวกเขาจะทำกำไรได้แค่ครึ่งเดียวแต่ก็ถือว่าไม่ขาดทุนนะครับเอาละครับเรามาดูกันต่อนะครับในทางด้านผลงานของทีมเยือนนะครับ ทางด้านทีมไวกิ้งเรยวิทนะครับซึ่งพวกเขาเองนะครับก็ทำผลงานได้โอ้โหแบบว่าต้องบอกว่าโอ้โหจริงๆครับพี่น้อง ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับแมนซิตี้แล้วก็พอๆกันปานๆกันนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ถึงเก้านัดนะครับแล้วแพ้แค่นัดเดียวแล้วก็นัดสุดท้ายนะครับที่เขาแพ้ก็คือนัดล่าสุดนะครับพวกเขาสะดุดแพ้ให้กับทางด้านวาลูเรยาวิทนะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับวาลาอ่าทางด้านวาลูเรยาวิทนะครับแพ้ไปสองประตูต่อสามครับเรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องผลงานนะครับผลงานเกมเยือนนะครับของพวกเขาในเกมลีกนะครับสิบนัดล่าสุดนะครับ พวกเขาทำผลงานได้ดีเหมือนกันนะครับพวกเขาเอาชนะไปได้ถึงหกนัดนะครับเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสองนัดนะครับซึ่งสี่นัดสุดท้ายนะครับพวกเขาออกไปเยือนทางด้านเส้นจานานกาดาเบียนะครับเอาชนะทางด้านเส้นกานานไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับออกไปเยือนทางด้าน ไอ บี วี นะครับเวสนันเนยานะครับเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็ออกไปเยือนทางด้าน เอช เค โคปาโวกนะครับเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็นัดสุดท้ายนะครับที่ออกไปเยือนทางด้าน เค เอ อาคูเลลี่นะครับเอาชนะไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ครับ ฉันคือมาติดปากใกล้ทีมนี่คักแท้เนี่ยอะคูเลยี่คูเลลี่หน่อย เรียกผิดเรียกถูกอยู่นี่หลายรอบแล้วก็ต้องขออภัยนะครับพี่น้องเอาว่าแล้วเราก็มาดูกันต่อนะครับเรื่องผลกำไรขาดทุนนะครับของทางด้านเกมเยือนของทางด้านไวกิงเกอร์เรยวิทนะครับ พวกเขานะครับทำกำไรไปให้พวกพี่ๆนักลงทุนได้ถึงสี่นัดนะครับแล้วก็ทำกำไรครึ่งหนึ่งได้สองนัด ขาดทุนไปสามนัดนะครับแล้วก็ขาดทุนครึ่งหนึ่งไปหนึ่งนัดครับก็ถือว่าพวกเขาก็ทำกำไรให้พี่ๆนักลงทุนได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าพวกเขาก็จะแพ้ชนะสลับกันไปอย่างนี้นะครับแต่ก็ยังดีนะครับพวกเขารู้สึกว่าสถิติสิบนัดล่าสุดพวกเขาทำกำไรได้เยอะกว่าขาดทุนครับ ว่าแล้วเราก็มาถึงช่วงช็อตสำคัญนะครับของคู่บอลคู่นี้นะครับนั่นก็คือช็อต head to head นะครับสิบนัดล่าสุดนะครับที่ทั้งคู่เจอกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ head to head สิบนัดล่าสุดที่พวกเขาเจอกันผลงานจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคู่นี้นะครับที่เคยเจอกันนะครับสิบนัดล่าสุดเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างเบดาบิทนะครับสามารถเอาชนะไปได้ถึงหกนัดนะครับเสมอหนึ่งและแพ้ไปสามนัดครับแล้วสองนัดสุดท้ายนะครับเป็นเป็นทางด้านเบดาบิทนะครับเก็บชัยชนะได้นะครับสองนัดล่าสุด เก็บชัยชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็นัดสุดท้ายของปีนี้นะครับเก็บประตูไปได้อ่าสามประตูต่อสองนะครับเก็บชัยชนะไปได้สามประตูต่อสองครับแล้วสุดท้ายนะครับเรามาดูกันที่ผลงานนะครับของทางด้านเบดาบิทนะครับที่เปิดบ้านเจอกับทางด้านไวกิงเกอร์ในเกมลีกของพวกเขาเองนะครับสิบนัดล่าสุด เป็นทางด้านนะครับเบดาบิทนะครับทำผลงานได้นะครับได้ดีจริงๆนะครับเก็บชัยชนะไปได้ถึงหกนัดเสมอสองและแพ้ไปสองนัดเองครับและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับห้านัดหลังสุดนะครับทางด้านไวกิงเกอร์เรยวิทนะครับไปเยือนทางด้านเบดาบิทนะครับยังไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับติดต่อกันห้านัดผ่านมาแล้วนะครับทำได้ดีที่สุดก็ได้แค่เสมอแค่นั้นนะครับและเราก็มาดูนะครับอยู่ที่สถิติสุดท้ายนะครับนั่นก็คือสถิติผลกำไรขาดทุนนะครับสิบนัดสุดท้ายนะครับสิบนัดล่าสุด ที่เจอกันนะครับซึ่งทางด้านเจ้าบ้านอย่างเบดาบิทนะครับสามารถทำกำไรให้พี่ๆนักลงทุนไปได้ถึงหกนัดเลยนะครับแล้วก็ขาดทุนไปสามนัดนะครับสุดท้ายก็ ขาดทุนครึ่งนึงไปนัดหนึ่งนะครับ ก็ดูนะครับจากผลงาน ขาดทุนกำไรนะครับตัวบักหนึ่งเองนะครับก็มองว่าคู่นี้นะครับทางด้านเจ้าบ้านนี่หนาลงทุนมากกว่านะครับ และท้ายนี้นะครับเราจะมาดูนะครับทางด้านเรทราคานะครับเราจะมาดูที่ครับว่าทางด้านเจ้าบ้านเปิดเรทมาหนาลงทุนไหมครับสำหรับคู่นี้นะครับเรทราคาเปิดอยู่ที่ทางเจ้าบ้านนะครับเปิดอยู่กับทางด้านเจ้าบ้านอย่างเบดาบิทนะครับเป็นต่ออยู่ปอปานะครับเป็นต่ออยู่ราคาปอปาครับส่วนทางด้านราคาสูงต่ำนะครับสูงต่ำเต็มเวลา เปิดอยู่ที่ราคาสามลูกเต็มนะครับสุดท้ายนะครับที่ราคา อ่าสูงต่ำครึ่งแรกนะครับเรทเปิดอยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับ คู่นี้บักหนึ่งดูราคาที่เปิดมาแล้วนะครับมันไม่ค่อยจะสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นะครับอันดับตารางมันห่างกันแค่อันดับหนึ่งกับอันดับสามแค่นั้นนะครับเจ้าบ้านอันดับสามแล้วก็ทีมเยือนอันดับหนึ่งนะครับแต่ว่าทางด้านเจ้าบ้านนะครับต่อแค่ราคาปอปามันตอบแปลกๆเกินไปนะครับคู่นี้ สำหรับบักหนึ่งนะครับกลัวเรื่องราคาครับแต่อยากจะขอกัดฟันนะครับกระโดดไปลองอยู่กับทางด้านทีมเยือนอย่างไวกิงเกอร์เรยวิทนะครับ ส่วนราคาสูงเต็มละเต็มเวลานะครับสูงอยู่ที่สามลูกนะครับราคาอยู่ที่สามลูก คู่นี้บักหนึ่งนะครับการันตีมีแน่ๆสามลูกครับอย่างต่ำๆนะครับอีกอย่างนะครับครึ่งแรกเปิดสูงมาลูกควบลูกครึ่งนะครับก็น่าลองวัดใจดูนะครับเพราะว่า สองลูกอาจจะมีครับคู่นี้เพราะว่าเป็นบอลที่ยิงกันเยอะนะครับคู่นี้ครับ แล้วพี่ๆนะครับคิดว่ายังไงคู่นี้พี่ๆอยากจะอยู่ทีมเจ้าบ้านหรือว่าอยากจะอยู่ทีมรองนะครับอันนี้แล้วแต่เลยนะครับ บักหนึ่งเองไม่บังคับครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบอลสามคู่วันนี้นะครับที่บักหนึ่งนะครับหยิบยกมาวิเคราะห์มาเปิดทรรศนะมาเปิดเลทให้พี่ๆได้ฟังนะครับแล้วก็มาเปิดทางด้านทรรศนะเรื่องผลของอ่ากำไรขาดทุนนะครับให้พี่ๆได้ฟังนะครับว่ามันน่าลงทุนไหมมันน่าติดตามไหมครับสำหรับบอลคู่นี้แต่ทางด้านบักหนึ่งก็ ดูแล้วนะครับว่ามันไม่ใช่บอลที่น่าจะเล่นยากสักเท่าไหร่นะครับและสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพี่ๆท่านใดนะครับมีความคิดเห็นแตกต่างกันหรือว่าจะชี้แนะอะไรบักหนึ่งก็สามารถคอมเมนต์นะครับเขามาพูดคุยกับบักหนึ่งได้นะครับบักหนึ่งจะตอบพี่ๆทุกคนเลยนะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่มีใครรู้จักหนึ่งสักเท่าไหร่เลยนะครับก็คงจะต้องขอแรงขอกำลังจากพวกพี่ๆนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้บักหนึ่งด้วยนะครับเพื่อที่บักหนึ่งจะได้ทำคอนเทนต์ทำผลงานออกมาให้พี่ๆได้รับชมรับฟังกันอีกเรื่อยๆนะครับแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่ยังไม่มีกลุ่มนะครับ ก็อยากจะเข้ากลุ่มอยากจะรับทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับรับตัวพิเศษตัว วี ไอ พี นะครับก็สามารถ คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ของบักหนึ่งได้เลยนะครับหรือว่าจะแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี อี ดี เอ็น โอ หนึ่ง นะครับพี่ๆสามารถแอดมาได้เลยครับบักหนึ่งยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวบักหนึ่งจะจัดการพาพี่ๆเข้ากลุ่มนะครับแล้วก็ต้องย้ำกับพี่ๆเลยนะครับว่าเข้ากลุ่มเข้าฟรีครับไม่ได้เสียเงินจักบาทเลยครับแล้วสุดท้ายนี่นะบักหนึ่งก็ต้องขอกราบอภัยพี่ๆอีกรอบนะครับสำหรับบางทีบางช่วงบางตอนที่บักหนึ่งพูดผิดพูดถูกไปบ้างนะครับมันก็เกิดจากความตื่นไหมครับไม่เคยจะมาพูดภาษาบ้านภาษาท้องถิ่นนะครับ ต่อหน้าไมค์แล้วก็มาลงไมค์มาลงคลิปอะไรอย่างนี้นะครับภาษาท้องถิ่นบักหนึ่งไม่ค่อยได้พูดนะครับส่วนใหญ่จะพูดภาษาท้องถิ่นกับคนกับบ้านอย่างเดียวนะครับแล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่บักหนึ่งมาพูด ต่อหน้าไมค์นะครับ มันก็ออกอาการเขินๆไมค์นิดนึงครับ มันก็พูดผิดๆถูกๆนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดจริงๆแล้วนะครับบักหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ที่ช่วยติดตามแล้วก็ช่วยดูช่วยกดไลค์นะครับ สุดท้ายนี่ก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับ